สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็ หายไปหลายวันนะฮะ ก็ช่วงนี้รู้สึกจะ ไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นะฮะ เหมือนจะเป็นไข้นะฮะ ก็กลับมาคลิปนี้ก็ มาเสนอแนะไว้ก่อนนะฮะ ตัวนี้เป็นปั๊มซ้าย ก็ตัวนี้ผมสั่งมา ในราคานะฮะไม่เกิน 350 บาทนะครับ เป็นปั๊มซ้ายก็คือทรงเดิมนะครับ ก็ตัวนี้ผมมีโปรเจกต์ใหม่ ที่จะมาทำนะฮะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงให้ดูก็คือเป็นคลัตช์น้ำมัน นะครับ เป็นคลัตช์น้ำมัน ก็ ผมกำลังคิดอยู่นะว่าจะถ่ายคลิปลงดีหรือว่าไม่ถ่ายคลิปลงดี เพราะว่าผมกลัวไปติดลิขสิทธิ์นะฮะ ของ ช่างคนหนึ่งก็คือเขา ได้เป็น ต้นแบบแล้วก็เป็นคนคิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของคลัตช์น้ำมันนะครับ เดี๋ยวขอเวลาคิดก่อน แต่ก็เปอร์เซ็นต์ที่จะถ่ายคลิปลงก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ก็ฝากติดตามเอาไว้กันนะฮะ เอาไว้ด้วยนะฮะ อีกหนึ่งคลิป นะฮะ แต่ก็ จะเป็นเพียงแค่การมาแนะนำวิธีนะฮะ วิธีการ สร้างปั๊มขึ้นมาก็คือเป็นปั๊มตัวกดนะฮะ ตัวกดคลัตช์ กับวิธีการเดินสายวิธีการไล่น้ำมันนะครับ ก็ อาจจะไม่มีอะไรมาก ก็เป็นการแนะนำเฉยๆนะครับ เพราะว่าคลิปแบบนี้ก็ทำอะไรได้ไม่มาก เพราะว่ามีคนเขาจดลิขสิทธิ์แล้วก็สิทธิบัตรเอาไว้นะครับ แต่ว่าถ้าผมทำอะไรที่มัน นั่นเกินไปก็อาจจะโดนฟ้องเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ของเขาได้นะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากคลิปไว้คลิปนึงเอาไว้ติดตามกันต่อนะครับ หลัง ประมาณวันที่ 20 เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปลงให้ดูนะครับ ยังไงก็ฝากไว้คลิปนึงแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปตอนที่ ดำเนินการนะครับ เดี๋ยวก็ผมก็ต้องไป สั่งกลึงปั๊มนะครับ กลึงปั๊มตัวล่างก็คือปั๊มตัวกดคลัตช์ ส่วนนี้จะเป็น ตัวปั๊มบนนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาเดินสายไล่น้ำมันอะไรกันนะครับ ฝากติดตามไว้คลิปนึงนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปสักหน่อยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ขอบคุณครับ